นี่ไงจ๊ะ รังของอา
เหมียวก็นึกว่าคุณอาจะซ่อนศพเดินได้เอาไว้ซะอีก
<laughs> เรานี่ท่าทางจะดูหนังมากเกินไปนะคิดว่าอาเป็นคนแบบไหนเนี่ย
แล้วคุณอาผ่าสัตว์ทดลองอะไรมาบ้างเหรอคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกหนูทดลองหรือว่ากระต่าย เหมือนนักวิทยาศาสตร์ทั่วไปแหละ นานๆที จะได้ผ่าพวกหมาพวกแมวพวกแพะ ถ้าหาได้นะ
แล้ว มนุษย์ล่ะคะ เคยหรือเปล่า
ถ้ามีอาสาสมัคร ไม่อาทดลอง อาก็ทำได้ <laughs> อาล้อเล่นนะเหมียว ใครจะไปผ่าทดลองกับมนุษย์ จริงไหม <laughs>
นั่นสิคะ
เข้ามาสิจ๊ะ
คุณอากำลังทดลองอะไรอยู่เหรอคะ
บอกเหมียวไปตอนนี้มันก็ไม่เซอร์ไพรส์สิจ๊ะ
แสดงว่าต้องเป็นการทดลองที่ยิ่งใหญ่มากแน่เลย แล้วคุณอา ทำเองคนเดียวทั้งหมด หรือว่าคุณอา มีคนช่วยด้วยเหรอคะ
ก็จะมีไอ้พวกเพี้ยนๆแบบอาเนี่ยที่คอยช่วยอาอยู่จ้ะ
Life One อันนี้ยาอะไรเหรอคะคุณอา
มันก็เป็นสารเคมีชนิดหนึ่งอะบอกชื่อไป เหมียวก็ไม่รู้จักหรอก
มันคงต้องเป็นสารเคมีที่สำคัญมากแน่ๆเลย ไม่อย่างนั้น คุณอาไม่มีเยอะขนาดนี้
ต้องแช่ตู้เย็น
คุณปิติคะ คุณปิติ คุณปิติคะ ตำรวจมาค่ะ
ได้ยุพาเดี๋ยวฉันขึ้นไป
ตำรวจมาทำอะไรเหรอคะคุณอา
อาก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่อาคงต้องไปพบพวกเขา ไปเราไปกันดีกว่าเหมียวไป
คุณอาคะคือเหมียวรออยู่ที่นี่ดีกว่าค่ะ
จะดีเหรอ
คือ เหมียวชอบไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับพวกคดีต่างๆจนตำรวจเขาหมายหัวเหมียวเอาไว้เหมียวไม่ขึ้นไปเจอพวกเขาดีกว่าค่ะงั้นเหมียวขอรออยู่ที่นี่นะคะ หรือว่า คุณอากำลังปิดบังอะไรเหมียวอยู่
อาบอกแล้วว่าอาไม่มีอะไรปิดบังเหมียว ถ้าอยากจะอยู่ตรงนี้ก็ตามใจ แต่ว่า อย่าสนนะ
ได้ค่ะ รหัสอะไรล่ะ วันเกิดคุณอา ไม่ใช่
เหลือเวลาอีกแค่ไหน ให้ได้ใกล้กัน ฉันจะทำให้นานมากพอ แม้